สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำแซนด์วิชไก่น้ำสลัดโบราณแบบง่ายๆครับเพื่อนๆวัตถุดิบของเราก็มีไม่กี่อย่างครับ ก็มีหยองไก่ครับ น้ำสลัดสูตรโบราณครับ เทปกาวครับ มีดปาดมีดสไลด์ครับ ผ้าเช็ดมือและก็ปังปอนครับผม ถุงครับตัวนี้จะเป็นถุงรองนะครับเพื่อนๆ ถุงรองเราจะเอามาตัดเองนะครับ แล้วก็ถุงสำหรับห่อแซนด์วิชครับ เราจะทำแซนด์วิชในขนาด10 บาทนะครับเพื่อนๆผมจะบอกวิธีการห่อและวิธีการทำแซนด์วิชแบบง่ายๆครับผม เรามาลงมือทำกันเลยครับเพื่อน แผ่นตรงนี้จะเป็นฝานะครับเราสามารถ ถ้ามันแข็งเราก็สไลด์ออกได้ครับ แต่ว่าเพื่อนๆทำ ไม่ต้อง แต่ว่าผมว่าถ้าทำขายควรเพราะว่าปอนมันแพงครับเราควรใส่ตรงนี้ไว้ด้วย ร้อยแล้วเราก็ ทำการป้ายน้ำสลัดโบราณได้เลยครับเพื่อน ด้านบนนี้เราไม่ต้องป้ายให้มัน เราป้ายน้ำสลัดเสร็จเรียบร้อยเราก็ ทำให้ ขนมปังนี้เท่ากันนะครับเนี่ย จัดวางให้มันเท่ากันครับ เดี๋ยวเราก็จะหั่นเลยครับเพื่อนสไลด์ตรงที่เป็นฝาตรงนี้ครับ ขอบ ของปังปอนครับ เพื่อ จะไม่ให้มันแข็งเราไม่ต้องสไลด์ออกเยอะนะครับเพื่อน ถูๆไปนิดนึงครับผม ถูๆไปนิดเดียวพอครับ ถ้าสไลด์ออกเยอะเดี๋ยวแซนด์วิชเราของเราจะชิ้นเล็กครับเพื่อน ถ้าเศษแบบนี้นะครับเพื่อน เราสามารถนำไปทำขนมอย่างอื่นได้นะครับ เศษแบบนี้ครับ ถ้าเพื่อนเสียดายก็เก็บไว้ครับ อันนี้ผมจะเอาไปให้ไก่ มือผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำไปขายนะผมทำกินเองครับ เราควรดูก่อนนะครับเพื่อนๆ เวลาปาดครับ น้ำสลัดเราจะมาลายนี้ครับเราควรปาดไป ลายยาวแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับถ้าเราปาดมาอย่างนี้เวลาเราแต่งหน้าแซนด์วิชจะออกมาไม่สวยครับ อันนี้เป็นวิธีทำแบบทำขายนะครับเพื่อน ถ้าทำกินเพื่อนๆจะตัดไปลายไหนก็แล้วแต่ครับ ตัดได้เลยครับเพื่อน ถ้าเราทำขายเราก็ต้องทำให้มันสวยๆงามๆครับ เราจะได้แซนด์วิชออก อย่างนี้ครับทำสลัด ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังหัดทำใหม่ๆเพื่อนๆก็ ปาดทีละ สองชิ้นสองชิ้นก็ได้นะครับมันจะปาดง่ายหน่อยครับ ครับเพื่อนๆ เรามาดูวิธีการใส่ถุงและวิธีการห่อกันเลยครับเพื่อน ขั้นแรก โอ้ยไม่ใช่ ถุงครับจำเป็นมากนะครับเวลาเราใส่ถุงแบบนี้ครับเพื่อน เราควรจะมีถุงใส รองก่อนนะครับเวลาเราใส่ถุง เวลาเราเอาแซนด์วิชของเรามาใส่ถุงนี้ครับ มันจะมีน้ำสลัดถ้าเราไม่ลองแผ่นนี้ น้ำสลัดของเราจะติดกับถุงครับ มันจะดูไม่สวยแล้วก็ใส่ลำบากมากครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูครับ นี่ครับแซนด์วิชของเรา มันจะมีด้านยาวด้านสั้นอยู่นะครับเพื่อน ตรงนี้จะเป็นด้านที่มันยาวๆครับ เราก็เอาคิดซะว่ามันเป็นด้านหัวนี้ด้านท้ายแล้วกันนะครับจะเรียกง่ายๆครับเพื่อน เราเอาด้านยาวมาฝั่งนี้นะครับแล้วเราก็ใช้มือตรงนี้ครับ มือเราจีบอย่างนี้แล้วก็แบะตรงกลางนี้ออกเลยครับเพื่อน แบะแล้วเราก็ใช้มือตรงนี้เรา ดันไว้นะครับแล้วเราก็เอา ไก่หยองของเรานี้ครับ บางทีเพื่อนๆอาจว่าจะใส่เยอะไหมใส่ หยองนี้ใส่ยังไง เท่ากับประมาณนิ้วโป้งครับนิ้วโป้งของเราเราหยิบขึ้นมาเลยครับเพื่อน แล้วเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้ครับใส่ให้มันเป็นก้อนๆนะครับเพื่อน แล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งของเรานี่ครับ กดลงไปนิดนึงครับกด แล้วเราก็จะได้ แซนด์วิชออกมาแบบ นี้เลยครับเพื่อนแบบที่เขาทำขายตามร้านชำเลยครับ แซนด์วิชน้ำสลัดโบราณครับเพื่อน เดี๋ยวผมมาจะบอกวิธีการใส่ถุงครับ ใส่ถุงเราควรดูนะครับ มันจะมีสองด้านนะครับเพื่อนๆด้านใสกับด้านขาว เราวิธีเราจะใส่ถุงเราควรจับแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เอา แซนด์วิชไก่น้ำสลัด โบราณของเรายัดใส่ นี่นะครับเอาด้านยาวนะครับเพื่อน ถ้าเอาด้านสั้นมันจะไม่สวยมันไม่ถูกหลักครับต้องเอาด้านยาวนี่ครับเพื่อน ยัดลงไปนี่ครับ นี่ครับ เวลาเราใส่ ไอ้ ถุงแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เราจะใส่ถุงง่ายมากครับเราเปลี่ยนก็เอายัดเข้าไปเลยครับ ง่ายๆแบบนี้ครับเพื่อน เสร็จเราก็ทำการพับถุงได้เลยครับมือนิ้วชี้ของเรานี้ครับเพื่อน ลูบลงไปเลยครับ แบบนี้เลยครับผม แล้วเราก็ เอานิ้วชี้ตรงนี้จับปลายครับ นี่ครับ แล้วเราก็พับเอานิ้วจีบแบบนี้พับมาแบบนี้ครับ พับมาแบบนี้มือฝั่งทางซ้ายนี้เราต้องดึงด้วยนะครับดึงแล้วก็ดึงมาแบบนี้ครับฝั่งนี้เราก็เหน็บเข้ามาแบบนี้ครับ ให้มันแน่นๆนะครับเพื่อนถ้าไม่แน่นมันไม่สวยครับ นี่ครับเราจับปลายแบบนี้ครับ จับปลายได้แบบนี้แล้วนะครับเป็นทรงแบบนี้แล้วนะครับ เราก็เอา เทปกาวของเราออกมาครับ ปึ๊บ เอา มือติดจ่องนิดนึงทำ นี่ครับ ปึ๊บ ติดปั๊บ เราจะได้อีกฝั่งนี้มาแบบนี้แล้วนะครับฝั่งนี้ถ้ามันเกินออกมาแบบนี้เราก็พับมาแบบนี้ ทำให้มันแหลมๆแบบนี้นะครับแล้วเราก็พับขึ้นมาแบบนี้เลยครับเพื่อน แล้วเราก็ติด นี่ครับเพื่อน เราก็ได้ แซนด์วิชไก่น้ำสลัด1ชิ้นแล้วครับผม นี่ครับ